อ่าวันนี้นะครับเราจะมาจี่หอยกันนะครับ อันนี้คือหอยเชอรี่ใช่ไหม
ใช่
หอยเชอรี่นะที่เขาแกะออกมาแล้วนะ แล้วเราทำการต้มด้วยตะไคร้นะ เพื่อดับคาวนะนี่ดับคาวเรียบร้อยนะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเราผสมน้ำนะครับนี่
สีอาหารลงไป
ผสมน้ำแล้วก็สีผสมอาหารสันน่ากินนะเทลงไป
ใช่ มันจะได้น่ากิน
ใช่ก็มีสีสันแล้วก็เวลา
ก็มี
ย่างก็จะน่ากินกระเทียมแกะแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็
ใช่
ผม
อืม
อ่ะหลังจากที่เราให้ตำแหลกแล้วนะนี่
ตะไคร้กระเทียมลงไป
ตะไคร้กระเทียมครับตำไทยนะครับนี่ดูนะครับ ใส่กะเอานะกะเอานะ
กะเอาอันนี้ของเราโลหนึ่ง มันหอย
น้ำมันหอยนะ
หนึ่งจืดสองจืดสามจืดสี่จืดรสดีกะเอาเด้อ
ใช่ รสดีกะเอาเราใช้ประมาณช้อนนี้นะโอเคตาลก็ประมาณช้อนหนึ่ง
เออช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง
ช้อนเต็มหน่อยคลุกเคล้านะครับ เพิ่มรสชาตินะ เพื่อความอร่อย
มัน
อันนี้เราไม่ได้เสียบไม้นะ เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เพื่อแบบความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะ